พี่น้องคนได้เห็นข่าวที่องค์การนักศึกษาเก้าสถาบันได้ออกแถลงการร่วมออกมา แล้วก็โจมตีว่าศาลรัฐธรรมนูญกำลังแทรกแซงระบบการเมืองไทย พี่น้องที่รักทุกท่านครับ ผมอดีตผมเคยเป็นผู้นำนักศึกษานะผมระบุได้เลยว่าผมเคยเป็นนายก ของสโมสรนักศึกษา เคยเป็นนายกองค์การนักศึกษา ผมจำความได้ในสมัยที่ผมเป็นนักศึกษาเนี่ยเราจะระมัดระวังการนำความบริสุทธิ์ของนักศึกษา ไปเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของพรรคการเมือง องค์การนักศึกษาวันนี้เสื่อมมาก ที่องค์การนักศึกษาเสื่อมเพราะวันนี้องค์การนักศึกษาประกาศตัวเองออกมามาเป็นเครื่องมือทางการเมือง มาปกป้องประโยชน์ของพรรคการเมือง และมันเป็นเครื่องมือของพรรคการเมือง เพื่อเข้าสู่กระบวนการล้มล้างการปกครอง การที่พวกคุณเอาองค์การนักศึกษามาปกป้องประโยชน์พรรคการเมือง อดีตไม่มีใครก็ทำกัน อดีตที่ผ่านมาการขับเคลื่อนขององค์การนักศึกษาจะปกป้องประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติ ทุกครั้งตั้งแต่สมัยอดีต สิบสี่ ตุลามาเลย จะปกป้องประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติ หรือแม้แต่การออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย ก็มาเรียกร้องประชาธิปไตยจากเผด็จการที่เกิดขึ้นจริงๆในยุคนั้น แต่ยุคนี้มันไม่มีอะไรอ่ะมันมีแต่สิ่งที่จำแลงที่คุณสร้างวาทกรรมขึ้นมาเองทั้งสิ้น วันนี้ผมถึงขอตำหนินะว่า องค์การนักศึกษากำลังเสื่อมลง ที่ใช้องค์การนักศึกษาในฐานะที่เป็นตัวแทนนักศึกษามาเพื่อผลประโยชน์ของพรรคการเมืองที่มันไม่เคยมี พวกคุณต้องเป็นกลางทางการเมือง แต่มาปกป้องประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติจึงถูกต้อง ไม่ใช่มาปกป้องประโยชน์ของพรรคการเมือง